สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ Fortnite Chapter 3 Season 2 ก็ได้เปิดให้เราเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังงงว่าในซีซั่นนี้เนี่ยอะไรเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวทรายจะมาอธิบายเรื่องที่ควรจะรู้ทุกๆอย่างเลย โดยเราจะเริ่มตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าที่เรียกว่าสุดท้ายที่สำคัญที่สุดทุกอย่างที่เพื่อนๆควรจะรู้ก่อนที่จะเล่นซีซั่นนี้เป็นคนเก่าที่ยังงงอยู่หรือเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจเลยก็สามารถมาดูได้ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณการ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet จากคุณวีรศักดิ์จำนวน 50 บาทนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมนะคะทรายไม่ได้ลืมนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปก็เลยไม่ได้เอาไปใส่ที่ไหนนะ ขอเริ่มจาก Season 2 Resources ทางด้านนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เนี่ยมันคือทรัพยากรของซีซั่นที่ 2 ทรัพยากรพวกนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 อันก็คือ Battle Star หรือว่าดาว Omni Chips นะคะ เป็นแผ่นชิป แล้วก็ Bars หรือว่าทองแท่งนะคะ พวกนี้เนี่ยจะถูกใช้งานแตกต่างกัน แล้วแต่ละอันมันเอาไปใช้ตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวทรายจะขอมาที่ตรง Battle Pass ก่อนแล้วกันนะคะ Battle Pass นะ ตรงนี้ค่ะ หน้า Battle Pass ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้เติม Battle Pass นะคะ ก็จะเห็นดาวตรงนี้เนี่ยเป็นสีเทาๆ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ พอดีของทรายมันซื้อมาแล้วอะค่ะ มันก็เลยเป็นสีทอง แต่เข้าใจว่าคนที่เขาไม่ได้ซื้อก็จะเป็นสีเงิน คนที่ซื้อกับไม่ซื้อแตกต่างกันยังไงนะคะ แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ดูที่ Battle Pass Rewards นะคะ อันนี้จะเป็นของรางวัลของ Battle Pass มันจะมีทั้งหมด 10 หน้านี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ 10 หน้า ทุกคนจะมี 10 หน้าเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้เติม Battle Pass เนี่ย จะสามารถแลกได้เฉพาะ 3 ช่องเล็กซ้ายสุด จะมีอันนี้นะคะ ที่เป็นอันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ แต่ละหน้าเนี่ยสามารถแลกได้ทุกหน้าเลย แต่ว่าจะแลกได้เฉพาะ 3 ช่องซ้ายอันเล็กเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่เติมสามารถแลกได้ทุกช่องเลย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทรายที่ซื้อแล้วนะคะทรายก็จะสามารถแลกพวกนี้ได้หมดเลย ก็แล้วแต่ว่าจำนวนดาวที่ทรายมี อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าทางด้านขวาบนเนี่ยมันมีดาวทั้งหมด 25 ดวง อันนี้แหละค่ะคือดาวที่ใช้แลกของรางวัลพวกนี้ เวลาที่เราจะกดแลกใช่ไหมคะ กดคลิกอันนี้แล้วก็กดค้างไว้ได้เลย สมมุติว่า เราจะแลกของสักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกัน แลกไปแล้วกันไม่ต้องสมมตินะ กดค้างที่ของได้เลยค่ะ นี่แลกมาแล้ว 1 อันนะคะ ก็จะแลกเป็น V-Bucks กดเคลมมา เราก็จะได้ V-Bucks มา 100 นะคะ กดออกไปที่ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าไซมีแล้ว 100 แล้วก็ดาวของไซเนี่ยจะหายไป 5 อันนะคะ เพราะว่าไอ้ V-Bucks อันเนี้ยมันใช้ดาวแลกทั้งหมด 5 หน่วย แต่ละหน้านะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องแลกทั้งหมดแล้วถึงจะไปแลกหน้าต่อไปได้นะคะ เราสามารถที่จะแลกบางชิ้นก่อนได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแลกทั้งหมด แต่มันจะมีของบางชิ้นของหน้านั้นๆ ที่เราจำเป็นจะต้องแลกอันอื่นให้หมดก่อนในหน้านั้นๆ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ หรือเปล่า นี่นะคะที่มันเขียนว่า complete page นะคะ complete page ก็คือการที่เรานะคะจะต้องแลกของทุกชิ้นในหน้านี้ให้หมดก่อนถึงจะแลกคุณกันหน้าตัวนี้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวนี้ก็จะต้องแลกพวกนี้ทั้งหมดก่อนนั่นเอง ทีนี้มันมีทั้งหมด 10 หน้า เราจะต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะแลกพวกนี้ได้หมดนะคะ ก็บอกไว้ได้เลยว่าทั้งหมดเลเวล 100 นะคะ ถึงจะแลกพวกนี้ได้ทั้งหมดนั่นเอง เราสามารถที่จะซื้อดาวได้นะคะ เอ้ย ซื้อเลเวลได้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องย้อนกลับไปนิดนึง แล้วดาวเนี่ยมันหาได้จากไหนนะคะ นี่นะคะ Battle Star นะคะ จะหาได้จากไหนก็หาได้จากการที่เรา level up นะคะ เพื่อนๆดูตรงนี้ เห็น level 5 ไหมคะ ไส้เหลือ XP อีกประมาณ 9,000 นิดๆนะคะ มันก็จะไปถึง level 6 และมันเขียนว่าบวก 5 ที่เป็นรูปดาวก็คือว่าเรา level up 1 ครั้ง เราก็จะได้ดาวทั้งหมด 5 ดวง ถ้าตอนนี้นะคะไส้อยากที่จะได้ของทุกอย่างเลยทุกชิ้นเลยไส้ก็จะต้องซื้อเลเวลหรือเก็บเลเวลให้ได้ทั้งหมด 100 นะคะ ดาวมันก็จะพอดีกับการที่เราจะแลกของทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้นะคะเลเวลเนี่ยสามารถซื้อได้นะคะ เห็นคำว่า buy levels ไหมคะ ตรง buy levels เนี่ยเราสามารถซื้อได้ซีซั่นละ 100 เลเวลนะคะ ซีซั่นละ 100 เลเวล ก่อนซื้อนะคะ ถ้าสมมุติว่าต้องการซื้อทีละเยอะๆเนี่ย สามารถกดบวกรัวๆได้นี่นะคะ บวกทีละ 10 20 30 ก็แล้วแต่ แต่ไซจะบอกว่าเวลาเพื่อนๆซื้อนะคะ ให้เลือกอันนี้ก่อน buy a bundle นะคะ เพราะว่า bundle เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถซื้อได้ 25 เลเวล ในราคา 1,850 V-Bucks จากราคาเต็ม 3,700 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดไปได้ส่วนหนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตรงไหนดี ตรงนี้ใช่ไหมคะ ของบางอย่างเนี่ย เวลาเราซื้อแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปตกแต่งสไตล์ได้ด้วย เอาล่ะ ทรายจะพูดเป็นอันต่อไปแล้วกัน อันนี้นะคะ มาที่ Play ตรงนี้ด้านหน้า เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ Omni Chips เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นแผ่นชิปที่เราจะต้องใช้เป็นทรัพยากรที่จำเป็นของซีซั่น2นี้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้นะคะ Battle Pass เนี่ยดูตรงนี้นะคะ นี่ Omni Sword นะคะ Omni Sword หรือว่าดาบ Omni นะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นดาบที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ได้ เห็นไหมคะว่ามันมีสไตล์แบบเยอะมาก แล้วก็ยังมีการ์ด อันนี้ไม่แน่ใจว่าการ์ดมันคืออะไร เพราะว่าทรายยังไม่ได้เช็ค Battle Pass ทั้งหมดนะก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ แต่ว่าวิธีการปลดล็อกเนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือ 1 เพื่อนๆจะต้องไปเก็บนะคะ ไปเก็บ Omni Card Omni Chip สิ แผ่นชิป Omni เนี่ยนะคะ แล้วก็ทำ quest ปลดล็อกนะคะ ทำ quest ปลดล็อกคือ 1 นะคะ จะต้องมีดาบก่อน แล้วเราไปหาดาบที่ไหนนะคะ ก็อยู่ในนี้เลย Battle Pass นะคะ นี่นะคะ Omni Sword จะต้องปลดล็อกก่อน เดี๋ยวทรายกดปลดล็อกให้ดูเลย 1 2 ปึ๊บ พอทรายกดซื้อแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทรายเนี่ยจะมีของนะคะ มีดาบ แล้วก็มีอันนี้เป็น quest นะคะ แล้วก็ได้มาก่อนเลย 10 อัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงต่อนะคะ กด Escape มา ตรงนี้ Omni Sword นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าของทรายมันเริ่มปลดล็อกได้ละ เราสามารถที่จะแบบไปปลดล็อกได้เลยอยากสมมติว่าอยากได้สไตล์ไหนก็ปลดล็อกได้เลย ตรงนี้เหมือนจะยังไม่ต้องมี quest นะคะ ยังไม่มี quest อะไรที่เราจะต้องไปกดทำก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้มันบอกว่า claim rewards in this category ก็คือว่าน่าจะต้องปลดล็อกพวกนี้หมดก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถปลดล็อกสไตล์นี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องปลดล็อกอันแรกก่อนนะคะ ด้วยการที่ไปซื้อใน Battle Pass อันนี้ เสร็จแล้วก็มาเก็บชิป แล้วก็มาแลกนั่นเอง พวกสีเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่ามันใช้ Omni Chip ในการที่เราจะปลดล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทรายอาจจะทำแยกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปเก็บ location ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ การ์ดแต่ละใบจะอยู่แต่ละเมือง แล้วก็อยู่แบบที่ที่มันไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำคลิปแยกดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นมันจะยาวเกินไปค่ะ ตรงนี้ bonus reward นะคะ bonus reward เนี่ยมันจะเป็นโบนัสที่เราจะ ได้สไตล์เพิ่มนะคะ โดยการได้สไตล์พวกนี้เราจะเริ่มเก็บจากไหนก็จะเป็นตั้งแต่เลเวล 101 ถึง 200 นะคะ ซึ่งใช้เวลาในการเก็บก็พอสมควร แต่ว่าก็ถ้าเล่นทุกวันขยันทำ quest เนี่ยทำได้แน่นอน แล้วก็สไตล์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มทีหลังนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกันให้เราเฝ้ารอนะคะ จับแบบว่าต่อให้เรา 200 ทันทีเนี่ย ก็ไม่เห็นนะ ต้องรอก่อนนะคะ โหสวยมาก อันนี้สวยมาก ชอบมากนะคะ อันนี้สกิ 2.0 นะคะ ตัวนี้สวยมาก โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ Prowler ตัวนี้จะเป็น skin พิเศษ เฉพาะของซีซั่นนี้เลย เราจะต้องรอเวลานะคะ เหลือเวลาอีกทั้งหมด 24 วันนะดูทางขวาล่างนี้นะคะ เขาถึงจะมาให้เราทำเวลาที่เขามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น quest ทรายเข้าใจว่าพวกนี้นะคะ จะเป็น quest ทุกๆอันเลยเหมือนกับซีซั่นก่อนๆที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องรอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมาปุ๊บเนี่ยทรายจะสอนทำ quest ปลดล็อกทุกอย่างอย่างแน่นอนก็คอยติดตามกันนะคะ อันนี้เหมือนจะมีแค่หน้าเดียวแต่ว่ามาจริงแล้วอาจจะมี2หน้าก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ มีอะไรอีกหน้าที่ควรรู้อ๋อหน้า quest ลืมเลย จริงๆแล้วทรายควรจะพูดถึงหน้า quest ก่อนด้วยซ้ำนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูทีแรกหรือทีหลังก็เหมือนกันมาตรงที่ New Quest นะคะ กดที่ New Quest หรือว่ากดตัว M ก็ได้ หน้านี้เนี่ยมันจะแสดง Quest ทุกๆอย่างนะคะ จะแสดง Quest ทุกๆอย่างที่มันมีในซีซั่นนี้ สมมุติว่าอันไหนยังทำไม่หมดมันก็จะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าทำหมดไปแล้วนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ ของทรายตอนแรกอันนี้มี boot camp นะคะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว เพราะว่าทำครบไปแล้วนะคะ มันก็เลยจะไม่ขึ้น ใครยังเหลือ quest อันไหนให้ทำมันจะมาขึ้นพวกนี้ทั้งหมดเลย เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมคะอย่างอันนี้นะคะ Omnisaur ที่ทรายไปแลกมาตอนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้น quest บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปเก็บแผ่นชิปนะคะ ได้ที่ 3 เมืองก็คือ Mighty Monument Logjam Lumberyard แล้วก็ Greasy Grove นะคะ และชิปอันต่อๆไปจะมาเพิ่มเรื่อยๆ ก็จะต้องคอยมาเก็บพวกนี้ เพราะว่าเราต้องการชิปที่จะไปปลดล็อกสไตล์ของดาบนั่นเอง ทีนี้ซีซั่นนะคะ ซีซั่นนี้เนี่ยมันแบ่ง quest บอกมาเป็น quest สัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 ละ ซึ่งดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่งงว่า quest ไหนอยู่สัปดาห์ไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีโบนัสโกด้วยถ้าเพื่อนๆทำ quest ครบตามนี้ก็จะได้โบนัสเอาไป up level อีกเห็นไหมคะ week 1 quest เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเราทำหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดเหลืออันไหนบ้างของทรายนะคะทำหมดไป 5 อันละก็จะเหลืออีก 2 อันนะคะ มันจะบอกเลยและ สัปดาห์ที่ 2 นะคะ มันก็บอกว่าเหลืออีกกี่วัน กี่ชั่วโมง กี่นาทีกว่า quest สัปดาห์ต่อๆไปมันจะมานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้ไม่งงว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ quest จะมานะอีกนานไหมนะอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ Daily นะคะDaily เนี่ยก็จะเป็น quest ที่มาให้ทำทุกวันจะ reset ทุกๆ 3 ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดพวก Daily Bonus นะคะเนี่ยพวกนี้จะเห็นว่าเราจะได้สูงสุดถึงวันละ 45K หรือ 45,000 ก็จะต้องทำพวกนี้ให้ครบนะคะ เพื่อนๆสามารถไปตี้กับเพื่อนได้นะคะ สมมติปาร์ตี้กัน 4 คนเนี่ยทำ quest ของใครก็ได้ครบ 3 อันนะคะ ก็จะได้โบนัสโกซึ่งดีมากๆ แล้วพวกนี้เนี่ย ถ้าสมมติทำของตัวเองแล้วนะคะ ก็จะมี 1K ให้ด้วยโหถือว่าเยอะมากนะ เพราะว่า 10 quest 10,000 นะคะ แบบ quest มันก็ง่ายๆ เป็นการยิงบ้าง แล้วก็ เก็บนู่นเก็บนี่ หรือว่าทำลายสิ่งของก็แล้วแต่นะคะทรายชอบมากๆเลยระบบแบบนี้ และอันนี้นะคะ Milestone Milestone ก็เป็น quest ที่เราจะได้เลเวลละ 7K นะคะ จากที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยได้ 8K มันก็ปรับลดนะคะ โดยที่มันจะทำเป็น stage นะคะ แต่ละ stage เนี่ยก็จะค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่มีหลายอันเลย อันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ 20 อันหรือเปล่าไม่ได้นับนะคะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ไปทำได้ แต่ว่าสำหรับ Milestone เนี่ยเดี๋ยวจะทำแยกทีละอันให้นะคะ จะได้ไม่งง Map นะคะ map พวกนี้เนี่ยมันจะแสดงของสำคัญชื่อเมือง ถ้ายังเปิดไม่ครบก็จะต้องไปเดินเปิดก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ใครที่ต้องการ ping จุดต่างๆก่อนเข้าเกมเนี่ยสามารถ ping ได้ตั้งแต่ตรงนี้ กด ping ตรงนี้ปุ๊บ ping เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าเกมไป พอเปิด map นะก็จะเห็นว่ามันจะมีการ ping บอกจุดไว้แล้ว ถ้าไม่ได้มีการไป ping ทับนะ และ collections นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสะสมนะคะ มันจะบอกว่าเนี่ยเราคุยกับ character หรือ NPC ไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะคะสำหรับทางด้านที่เป็นรูปคนอันนี้นะคะทรายยังไม่ได้คุยกับใครเลย มันก็จะหน้าตาแบบว่าเป็นเครื่องหมายตกใจหมดเลย แล้วก็ที่เป็นรูปปลาเนี่ยก็จะเป็นปลาที่เราตกได้นะคะ Collection เนี่ยจะไม่ได้ XP นะคะ แต่ว่ามันจะไปได้เป็นความภูมิใจ ตรงไหนใช่ไหมคะ ดูที่ Career ค่ะ พวกเนี้ยค่ะ เป็นเหมือนกับ achievement ใน Steam อะค่ะ ที่แบบว่าเราทำอันนี้ได้ตรงนี้นะ สมมุติว่าเราคุยกับ NPC ครบแล้ว ตอนวันที่เท่านี้มันก็จะขึ้นบอกค่ะ มีอะไรอีกนะ Compete อ่ะ Compete ก็จะเป็นการแข่งขันนะคะ มันจะบอกว่ามันจะมีการแข่งขันอีกเมื่อไหร่ในวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็คอยติดตามกันได้ ล็อกเกอร์อันนี้ก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ มันคือส่วนของเหมือนห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องเก็บของอะไรประมาณนี้ว่าเรามีเสื้อผ้ามีของมีอะไรเท่าไหร่ item shop ก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ เป็นร้านขายของที่จะมาขายทุกทุกวันเลย คอยเปลี่ยนทุกๆ 7 โมง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนเวลานะ และ Career ก็จะเป็นการบอกพวก achievement ต่างๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ Replays เนี่ย อันนี้ไซเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ Replays มันคือการ เปิดเข้าไปดูไฟล์ที่ย้อนหลังของเกมนะคะ ที่มันบันทึกไว้ เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นหนังสั้น เอามาทำเป็นรูปปกสวยๆ หรือว่าเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอสนุกๆ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ V-Bucks อันนี้ก็จะเป็นหน้าขายของนะคะ และอันสุดท้ายที่ทรายลืมไปนะคะ จนต้องไปอัดมาเพิ่มใหม่ก็คือ bars นะคะ หรือว่าทองแท่ง ทองแท่งพวกนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่เราเอาไว้ซื้อของต่างๆในเกมนะคะ เราสามารถที่จะซื้อกระสุนเกราะปืน แล้วก็เอาไว้ทำการอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดนู่นนี่นั่นนะคะ หรือแม้กระทั่งบริจาคให้คนขับรถ Battle Bus เนี่ยก็ได้เช่นกัน ก็ทองนะคะ สูงสุดเข้าใจว่าซีซั่นละ 5,000 เท่านั้น พอเต็ม 5,000 เนี่ย มันก็จะล้น แนะนำให้เพื่อนๆใช้ทองเยอะๆนะคะ เพราะว่าการใช้ทองซื้อของมันก็จะไปนับใน Milestone ด้วย ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถได้ XP มาอัพเลเวลกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าทรายจะทำคลิป late มาสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาทำคลิปแน่นอน วันนี้เป็นวันที่ 28 นะคะ ที่ทรายออกมาจากโรงพยาบาล กลับมาถึงบ้านเนี่ยทรายก็รีบมาทำคลิป Fortnite เลย คือคิดถึงมากๆ ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงทรายบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเหงาทุกวันเลย อยากเล่นเกม อยากไลฟ์ อยากคุยกับเพื่อนๆ อยากทำคลิป ซึ่งมันเหมือนกับเป็นกิจวัตรประจำวันของทรายไปแล้วอะ คือว่าวันนี้นะตอนทุ่มนึงจะต้องไปไลฟ์เกม Fortnite เล่นกับเพื่อนๆน้องๆนะ แล้วก็วันพฤหัสต้องทำคลิป มี quest พิเศษมาก็ไปทำคลิปอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความสุขของเราอะ แต่ว่าพอต้องหายไป3สัปดาห์นี่มันคือเหมือนแบบ โห มันชีวิตเรามันหายไปส่วนหนึ่งเลยนะ คือแบบ คิดถึงมากอะ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ พูดแล้วก็แบบจะร้องไห้ เพราะว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้เล่นได้แต่มองคนอื่นเขาเล่น มองคนนู้นคนนี้ลงข่าวโห เหงามากๆนะคะไซก็กลับมาแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะให้การตอบรับที่ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิป quest ต่อๆไปแล้วกันไซลงอันนี้ก่อนเป็นอันแรก เพราะว่าไซคิดว่าควรจะอธิบายสิ่งต่างๆ ให้คนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือเป็นมือใหม่มาได้เข้าใจพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูก็อาจจะยังไม่ค่อยมีคนทำแนวๆนี้เท่าไหร่นะ ก็ เอาละค่ะ ประมาณนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่เคย subscribe ช่องทรายแล้วนะคะ ก็กลับมา subscribe กันได้นะคะ ใครที่เคยกดจอย กดสมัครสมาชิกช่องแล้วก็กลับมาสมัครกันได้ทรายกลับมาทำคลิปแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะกลับมาสนับสนุนเหมือนเดิม ใครที่รอทรายไลฟ์ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์นะคะ แต่ว่าจะต้องขอเคลียร์พวกคลิป quest คลิปสอนนั่นนี่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะสามารถไปไลฟ์ได้อย่างสบายใจ ไม่อย่างนั้นมันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องไลฟ์แล้วหรอ ใจก็อยากที่จะทำคลิปอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ จะได้แบบเหมือนกับเสร็จไปอย่างๆไปและ ก่อนจะลากันไปนะคะ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการกดไลค์กดแชร์คลิปให้ทรายนะคะ กดไลค์ทุกคลิปก็ได้ ไม่ดูก็ได้นะคะ เข้ามาปุ๊บกดไลค์แค่นั้นก่อนก็ได้ เพื่อให้อัลกอริทึมของ Facebook เอ้ย YouTube เนี่ยมันรู้ว่า เฮ้ย คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะ ช่วยกันแนะนำให้หน่อยสิอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกรายเดือนก็สามารถทำได้โดยที่มี 3 ขั้นนะคะ ถูกสุด 35 บาทต่อเดือน วันละบาทกว่าๆเองนะคะ ช่วยให้ทรายทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ รวมถึงการ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet แล้วก็ช่องทาง Prompt Pay นะคะ อันนี้ก็จะถึงกระเป๋าตังค์ทรายโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านการหัก นายหน้าหรือว่าคนกลางอย่างที่มีนะคะ อันนี้ก็จะเอามาขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็น True Wallet เนี่ยมันจะส่งโน้ตได้ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะ donate ผ่านทางนั้น แล้วก็ทรายจะเอามาขึ้นเป็นหัวคลิปแบบที่เพื่อนๆเห็นไปตอนต้นนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะพูดแบบเหนื่อยๆแล้วก็ อาจจะพูดแบบที่งงๆอะไรแบบขาดๆหายๆไปบ้างนะคะ เพราะว่ามันง่วงมากๆนะคะ ยาที่ทรายกินเนี่ย เม็ดหนึ่งแต่ละเม็ดนะคะ มันเป็นยาที่แบบกินแล้วก็ส่งผลให้ทรายต้องแบบง่วงนอนมากๆค่ะ ก็เลยจะทำให้เหนื่อยๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะได้ปรับยาหรือเปล่า ถ้า ทรายปรับยานะคะ ก็อาจจะดีขึ้นหรือว่าเดี๋ยวตอนที่เดือนหน้าไปเจอคุณหมอก็อาจจะไปขอลองปรึกษาเขาว่ายาบางตัวเนี่ยลดได้ไหม ถ้าลดได้ก็จะได้มีผลดีกับชีวิตมากขึ้นไม่อย่างนั้นนะคะ มันก็จะไปง่วงง่วงง่วงมากๆทั้งวันทำให้เรารู้สึกไม่ค่อย fresh แล้วก็ไม่ค่อย enjoy กับสิ่งต่างๆที่เราจะทำนะคะ ก็โอเคไปละ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วจริงๆนะ